พอกัน พอถึงเกือบถึงกระดานอันนี้น้ำลดลงแล้วนะ
ชั้นสอง
ปกติก็ไม่เห็นอันนี้นะนี่อันนี้นิดหมด
นี่ถือว่าลงแล้วพี่
อันนี้ลงฮะลงอันนี้ลงนะ
มีรอยมันอยู่
อ่าอันนี้ลงอันนี้ลง
เป็นพุทธเลยเริ่มเลย
อันนี้ลง เริ่มที่จะเห็นตัวนี้จะเห็นเลย
อืม
อันนี้ลง น้ำลงเมื่อตอนที่วางกระเบื้องที่ตลุกตลุกแตก
กำแพงบ้าน
ตรงตรงชัยนาทนะ
น้ำมันออกทางนู้นไป
น้ำมันออกออกมาทางทางคลอง
สวัสดีครับผมหรั่งอินทระนะครับแล้ววันนี้มากับรูแปงอินทระโจ้อินทระศรียอดกุมารด้วยนะครับนี่เลยก้ากนกนะฮะ ก็มาร่วม ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะที่จังหวัดชัยนาทพวกเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการช่วยเหลือสังคม เป็นสิ่งเล็กๆอ่ะนี่โจ้นะฮะแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งเลย มากันเต็มคันรถนะครับ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการตอบแทนสังคมเป็นเพียงสิ่งเล็กๆนะฮะที่พวกเราพยายามทำกันเต็มที่แล้วครับ
สถาบันอาชีวะ อินทระนะครับวันนี้ก็มาลงพื้นที่ดูกันก่อนว่ามันมี ความเดือดร้อนยังไงแล้วยังไงเราก็จะหาทางกลับมาช่วยเหลือกันอีกนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนบอยดูตรงนี้ก่อนแล้วก็ประสานกัน นะครับผม รถมาจอดนี่เลยครับรถรถ ไม่ไม่
ครับ มันหลายหมู่บ้านเนาะหลายหลายหลายหมู่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ได้ที่ที่เขาเดือดร้อนเขาเขา เดือดร้อนอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าครับ ลุยแล้วครับลงแล้วครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ต้อนรับพี่ก่อสร้างอินทรัตน์นะครับ
มา
ช่วยน้ำท่วมครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังแพ็คของลงเรืออยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าข้างในยังมีมีผู้ที่ที่ออก
ข้างในยังมีอีกหลายครอบครัวเลยฮะ
ใช่พี่ก็
เรือเลย ที่เดือดร้อน
เข้าไปก็ ส่วนของผมลงมารอบหนึ่งแล้วพี่มาลงก็เดี๋ยวลงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ติดเตียงบ้าง
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ใช่ ก็
ออโต้
สู้ๆครับผม ไข่นี่นี่สุกไหมโจไม่สุกครับไข่ดิบอ๋อนี่เป็นไข่ดิบนะครับเอาไปแบบว่าไปไปต้ม
ดูโจ้แปดสิบแบบยังสายช็อปเนี่ย
ผมไม่ได้ไปรถระบุตาย
หมาเขา
อยู่ที่ทางเลือกนะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวก็น้ำมีกี่ลัง
นี่เท่าไหร่
แค่คอกันแต่น้ำแรง
แต่น้ำแรงแล้วแต่ช่วง
อันนี้ประมาณคอครับพี่
ประมาณคอในทางอันนี้ทางเข้านั้นจะสูงหน่อยประมาณคอ มันมันจะไล่ระดับไปเรื่อยคือคือบ้านฝั่งทางนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบางเนาะมันจะลึกกว่าใคร ถนนเนี่ยจะจะตื้นกว่าเขาฝั่งถนนทางทางหน้าท่านะเขาเรียกว่าจะเป็นทางทางแม่น้ำเจ้าพระยาแต่มันมันจะสูงหน่อย คือพื้นที่มันจะลาดลงมาอย่างนี้ อ่า จากฝั่งนี้ จะสูง
ตรงนี้จะสูงหน่อย
ใช่ คือคือคือเข้าไปจะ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 สูงเรื่อยๆฮะฝั่งนี้มันเป็นถนนเข้าเฉยๆมันก็เลยดูตื้น แบบที่บ้านเนี่ย ไม่เห็นปลายมือเลย เพราะว่าบ้านอยู่ตรงบางพอดีเลย
มิดหลังคา
ไม่มีครับ ถึงชั้นสองพอดี ปิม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 กระดานบ้านพอดี ตอนนี้ประตูไม้ก็เป็นเป็นเทพพนมเลย ไม้กระดานนะนะเพราะน้ำมันดีด
ก็กำลังเข้าไป
นั่นจะตื้น ฝั่งนี้จะลึกกว่า
ฝั่งบางจะลึก
ครับฝั่งบางจะลึกแต่อันนี้ก็ พอกัน พอถึงเกือบถึงกระดานอันนี้น้ำลดลงเลยนะ
ชั้นสอง
ปกติไม่เห็นอันนี้นะนี่อันนี้นิดหมด
นี่ถือว่าลงแล้วพี่
อันนี้ลงฮะลงอันนี้ลงนะ
มีรอยมันอยู่
อ่าอันนี้ลงอันนี้ลง
เป็นฟุตเลยเลยเลย
อันนี้ลง เริ่มที่จะเห็นตรงนี้จะเห็นเลย อันนี้ลง น้ำลงเมื่อตอนที่วางกระเบื้องที่ถลุมถลุม
กำแพงบ้าน
ตรงตรง ชัยนาทนะ
น้ำมันออกทางนู้นไป
น้ำมันออกออกมาทางทางคลองนี่แหละ ออกมาทางคลองออกไปทาง ลพบุรี ทางบ้านหมี่ท่าวุ้งไปอย่างนั้นฮะ แต่ดินที่กั้นอยู่เนี่ยเป็นดินของลพบุรีเข้ามากั้นไว้ให้เขาว่าไม่อยากให้น้ำไปทางลพบุรีเยอะ
ไปทางลพบุรีเยอะ
อ่า
ก็เหมือนมา
ของกรมกรมชลท่านท่านอยู่นั่นท่านอยู่นั่น อ่าอันนี้อันนี้ส่วนนี้จะลึกมากลึกมาก
อ๋อครับ
เดินเสาไฟฟ้า
ส่วนนี้ลึกมาก
โอ้มีเสาไฟฟ้ายัง
ครับส่วนนี้ลึกมาก
นี่เสาไฟฟ้า ทุกที่มันสูงกี่เมตรเนี่ย
อ่า ปีห้าสี่ก็คือ
มิด
บนบนบ้านเลยต้องใช้อิฐบล็อกเทิน เทินอยู่กัน
ก็แสดงว่ามีคนอยู่ในบ้านเยอะ ส่วนมากเขาเลือกเลือกที่อยู่ในบ้านเนี้ยเนาะ
เขาอยู่ในบ้านกันเพราะว่ามันมันยังอยู่ได้ เพราะว่าเขาทำบ้านสูง
แล้วไอ้พวกระบบไฟ
คือคือเนี่ยแบบแบบบ้านพี่เนี่ยนี่บ้านพี่นะ
นี่บ้านพี่เลยครับ
จะจะถึงกระดานเลย
ปิ่มถ้าเกิดมี
สองสองเมตรกว่านะความสูงอ่ะ
ถ้าเกิดมีคลื่นนี่
มีคลื่นก็เรียบร้อยครับ อันนี้สองเมตรกว่านะในบ้าน
ส่วนใหญ่นี่
ขับเรือก็ต้องขับกันเบานะ
ในบ้านอยู่ใช่ไหมพี่
ครับผมว่าบ้านบ้านเขาแล้วบ้านเขาสูง อยู่ในบ้านเป็น
ผมมะนาวเป็นต้นเลย โอ้นี่เสาไฟฟ้า
น่าจะลึก น่าจะหลายเมตรได้นะพี่นะ
ได้
ก็ดูทางบ้าน
ไม่เห็น
คือคือคือด้านนี้จะสูงกว่าบ้านทางนี้นะ
รั้วนี่ท่วมหัวอยู่
คือคือทางนี้ท่านถ้าถ้าถึงเอวบ้านเราก็ถึงหน้าอกอ่ะ
เห็น
ทางนี้นะ
เห็นอุบลโหดก็เป็น
อ่าเนี่ยเนี่ย
เราวนสูงหน่อย
แต่หลังคา
น้ำได้ยัง ข้าวข้าว
ของได้ไปแล้วข้าวของได้ไปแล้ว
ข้าวได้เลย
ครับ
สู้ๆครับพี่
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
สู้ๆครับสู้
ปีนี้ไม่ค่อยสบายเนี่ยไม่ค่อยได้ออกไปถนน
หน้าใคร
ใครใคร
เข้าไปแล้ว
ข้าวขึ้นแล้วข้าวขึ้นแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ลำบากมากครับอำเภอสัพยานะครับจังหวัดชัยนาทนะครับที่นี่สองร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ
ก็ถ้ามาดูด้วยตาแล้วเห็นมาดูด้วยตาแล้วเห็นว่าหนักมากนะครับผมก็ตอนนี้มาเบื้องต้นก่อนแล้วตอนนี้กำลังจะวางแผนว่าเราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคงต้องไประดมของมาอีกรอบ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
เราต้องช่วยกันครับพวกเรามีจิตใจ ที่จะช่วยครับไม่ถ้าเกิดเราไม่ช่วยคนอื่นช่วยแต่เราต้องเข้ามาช่วยก่อน
ครับผม
อย่างนี้แปงบอกกับหมาก็หิว
ใช่ครับ
จริงจริง
ก็คืออันนี้ไม่ว่าจะสัตว์มีชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นหมาแมว
เขาก็
ต้องการอาหารเหมือนกันไม่ว่าจะคนหมาแมวเนี่ยผมบอกให้เลยว่า เอ่อก็อยากให้เพื่อนๆหรือหน่วยงานไหนที่มีโอกาสมาดูแลที่นี่บ้างนะครับก็อย่างน้อยสองร้อยเจ็ดสิบหลังคาเรือนนะครับก็อย่างน้อยพวกเราใส่ช็อปเนี่ย วันนี้เราใส่ช็อปเราไม่ได้ตีกันเราใส่ช็อปเรามาช่วยชาวบ้านเรามาช่วยมาช่วยเขาเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ มาทำประโยชน์เพื่อสังคมเราเอาแรงเราเนี่ยมาทำประโยชน์ดีกว่า
ก็ที่นี่เป็นหนึ่งในหลายที่ที่เราไปกันมานะ
ใช่
แล้วก็เป็นจัดว่าเป็นที่ที่หนักที่สุดที่หนึ่งนะครับเพราะว่าชาวบ้านต้อง ต้องไปอยู่กันตามถนนแล้วก็พอน้ำมาก็ต้องหนีน้ำอีกมีการ
ยาวเลยครับ
เคลื่อนไหวกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
คอนเซปต์ครับโจบอกคอนเซปต์เมื่อเห็นเราใส่ช็อปเราคือออกช่วยคนครับ
ครับผม
เมียตีลานฟันแทงกันเหมือนเมื่อก่อน
โอเคครับผม
คอนเซปต์ของเพื่อนผมครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับผมขอบคุณมากมาก
ลุยกันต่อ
ครับต่อครับต่อ
ยันมืดเลยปะเนี่ย
ยันมืดครับผม
ยังดีกาครับยันดีกา
พูดยังไง
ไอ้ยันดีกานี่มันไม่ดี
วันนี้ไม่ครบไม่ออก
ครับแค่อุทธรณ์พอแล้ว
เจ็ดแค่ตกใจ
รั้วรั้วรั้ว
ชนรั้วครับชนรั้ว
บอกยันดีกาเรือชนเลย
ก็สู้สู้ยันไหนยันนั่นอ่ะ
คือมันจะไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นนะมันจะเห็นรั้วเมื่อกี้มันชนรั้วเพราะว่ามันน้ำมันสูง
สูงกว่ารั้ว
หลังไม่เห็นด้วยตาตัวเองแล้วรู้สึก
ใช่ผมมาครั้งแรกเลยเนี่ย
ผมลุยกันหลายที่แล้วนี่เป็นหนึ่งในที่หนึ่งที่หนักหนักมากเพราะว่า มันเข้ามาข้างใน
สูงไหม
นี่ศาลพระภูมิศาลพระภูมิยึดยาวนะก็หน้าอกเนื้อคอนะคอ
ร้อนไปทั่วเลยนะน่าเชื่อ
นี่เขาบอกลดแล้วนะ
ลดแล้วลดแล้วประมาณสองฟุต นะฟุตกว่าสองฟุต
แล้วดูมิดมิดไม้อ่ะ
นู่นนะครับดูดู ยันเสายันเสา
โอ้ยมดมดผมมดจะหาที่
อะไรมดแตกรังเหรอ
อยู่ในธงเนี่ย
โอ้โห
มดยังหนีอ่ะ แล้วช่วยไม่ได้เลยมันกัดเรา
เป็นมดตำหน่อย
นอนนอนนอน
ครับผมโอเค
ทำงานไม่ไหว
ขอบคุณมากครับสู้ๆครับยายสู้ๆครับ
อดทนกันนะครับอดทนกันครับ
คนหลังไม่แรงไม่รู้จักกันนะ
เขาบอกแล้วนะเดี๋ยวก็ผ่านไป
แล้วไฟแล้วไฟอย่างนี้มันจะมีไฟไหมพี่
น่าจะจัดแล้วนะ
อืม โอ้โห
ไฟด้วยแสดงว่า
อันบนไงอันบนไง
อันบนไม่ไม่ต้อง
มืดเลย
อืมโหนี่นิดเลยนะ
จะเข้า
ไม่ใช่กำแพงมันพัดไปฝั่งนู้นก่อน
ที่ทางเหล็กเลย
ทางเข้าบ้าน
หลังนี้เข้าหลังนี้
รถเราไปน้ำแรง ร้านเราไป
รู้เขารู้ข่าวว่ามีคนเอามา
หลังนี้เราเข้าไปยัง
อ๋อออกได้
วางหน้าวาง
ระวังน้ำมาด้วย
เข้ายังไงเข้าไปยังไงมอง
ถอยถอยเข้าไป
ขวา
นี่เราถอยเข้าไปนู้นได้ไหม
ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีแนวกำแนวกำแพงเราไม่รู้
กำแพงเป็นถนนเก่าอ่ะใช่ป่ะ
เราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นกำแพงรวดหนามเป็นกำแพงปูน
มันมันมิดหมดอ่ะ
ตอนนั้นที่ผมเข้าไปบางบานนะต้องใช้เวลาเช้าถึงมืด
นี่ผมมาตั้งแต่ตีตีสามนะครับลงหน้างานหกโมง
ทีสองร้อยชุดนี่ใช้เวลาเป็นเกือบสิบชั่วโมง
แต่เรา พายเข้ามาอีกครับ
ให้ข้าวลงมาเกินเลยแต่ว่ากลับ กลับ
ไม่กลับเรามา
พี่มีเรือป่ะผมพี่มีเรือป่ะมีป่ะ ไม่มีเหรอ
แล้วพี่เดินมาที่หลังคาได้ไหมเดี๋ยวผมวางที่หลังคา
อ่าได้ได้ได้อยู่ พี่อย่าตรงตะปูนะ
นี่ไง
เขารู้ อาจจะทะลุ
มีไฟเฟยเดินตัดเลยพี่มอส
อย่าอย่าอย่าจับนี่นะครับตรงนี้ตรงนี้มีคาน
อย่าอย่าอย่าจับจับไฟอย่าจับนะ ก็อย่าจับไฟจับเสาไฟนะ มีไฟอยู่
เสาไฟไม่เป็นไร
ของ
ได้ของครับครับแป๊บนึงครับผม เอ่อเขาเจ็บคอเขาพูดไม่ได้
มีเหลือเปล่า
ไม่มี
เอาเอาโน่นใช่ไหมโอเคยืดยืดยืดได้ฮะ เป็นรั้ว เป็นรั้ว
เห็นเขาทำแล้วบอกว่าเจ็บคอ
เป็นรั้ว
จัดจัดมาม่าเอาโน่นจัดแล้วนี่
น็อตผักหน้าออก
พี่ใส่เสื้ออินยายใส่เสื้ออินด้วย
ยายใส่เสื้อเหมือนอินเลยมองคน
เออ สวัสดีครับยาย
อยู่กันกี่คนครับยาย
อยู่กี่คนครับ
ยายอย่างนี้ใช่เสื้ออสมไหมคะใช่ค่ะ
อสม
เสียงตอบรับจากเรื่องหมายที่ท่านเรียก มีมีขาดแล้วขาดแล้ว
ยันยัน
เรือลำนู้น
เรือลงมาหน่อย
เสียงเรือลำนู้น
นี่ไงมีคนมีมีคนแก่ติดเตียงอยู่คนนึง
นี่ไงยายยายจะโงกหน้าเนี่ย เนี่ยเขาลงมาไม่ได้อ่ะเฮ้ยฝั่งนี้ติดเตียง
เนี่ย
เนี่ยติดเตียงด้วยโจ้เพื่อน
ไหนอ่ะ
นี่ไงยายเขาจะโงกหน้ามาเนี่ยผู้หญิงผู้ชายนู้นเนี่ย
จะอยู่คนเดียวเหรอ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเราเราเอาหน้าเขาไม่ได้
เราดู
เดินเข้าไม่ได้นะ
ปลาใช้ไม่ได้
ไม่ใช่น้ำกินน้ำกินครับ
กินให้แกไป
น้ำดื่มครับ
จ้ะ
น้ำกินมีไหม
มันก็มีก็เขาก็มาให้อย่างนี้แหละแต่ปลาปลาไม่ใช้ไม่ได้ต้องซื้อกิน เพราะมันทั้งหุงข้าวทั้งอะไรทุกอย่าง
อ๋อมันใช้ใช้ตัว
ขอบคุณค่ะ
มาม่ามาม่ามาได้ยัง มาม่าอยู่ในกล่องนี้ป่ะ
นี่นี่
เอารถธรรมดาไปว่า
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
มาจนมืดเลย
มาตั้งแต่กลางวันแล้ว
เฮ้ยแต่ตรงนั้น
ไปแล้วไปแล้ว รถรู้แหละกูไปแล้วน้ำมันแรง กลับไปแน่นๆแล้วกัน
น้ำแรงมากเลยเนี่ย เนี่ย
โอ้ย ไม่แขน
หนักเลยนี่ เรือทั้งลำแล้วยังน้ำอีก
เออขึ้นได้พอดี
เรือครับ
แบ่งๆนะครับพี่
ท็อปเอาไปฝากบ้านหลังนี้ได้ไหม
เบียวไข่ไป
ไข่ไข่มีอีกไหม ที่ฝั่งนู้นเขาอยู่กี่คนนะครับ
ฝั่งไหนครับเนี่ย อยู่กี่คนครับ
ขอฝั่งนี้สองนะพี่เผื่อเขาได้
ใช่นะครับ สองคน
เอาไข่มาอีกสอง
ฝั่งนู้นสองฝั่งนี้ไปอีกหลังแล้ว
โอเค
ฝั่งนี้สองหลัง
เอาไข่ข้าวกินข้าว ไข่หมดยังไข่หมดยังให้แกไปเลย
ไข่เหลือเยอะใบสอง
สองบ้านเลยบ้านนู้นด้วย น้ำได้ยังครับ
ให้เร็วที่สุดด้วยเพราะว่าที่นี่มีการเข้ามาช่วยเหลือบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเมื่อกี้มีมีอดข้าวสองวันด้วยนะครับมีอดข้าวสองวันคุณยาย